สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพามาชม 10 ล้อดำ2เพลา ฮีโน่เมกา344 ปี 58 นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผมจัดได้เต็มนะครับผม สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เป็นณรงค์ซื้อขายรถมือสองชื่อเสียงดังก้องไปทั่วเมืองไทย มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่ ความซื่อตรงเป็นหัวใจของงานเรายึดหลักการนั้น ดำเนินก้าวไป ลูกค้าต่างก็ถูกใจ ที่เราจัดให้ได้แต่รถดีๆ
คุณณรงค์เป็นผู้จัดการร่วมบริหารกับคุณบิวเต็มที่